สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราพบกับ Jinny นะคะแล้วก็มี agent ตัวใหม่ของ Valorant นะคะ ก็คือตัว Fade นั่นเอง นี่สวยมากๆ แบบเหมือนสาวแวมไพร์สาวชาวร็อก แล้วก็จะมี Battle Pass ใหม่นะคะ แล้วก็ skin ใหม่นั่นก็คือ อาร์ จี เอ็กซ์ นั่นเองโหสวยมากๆ มีทั้งมีด มีทั้ง Op แล้วก็เป็น Phantom นะคะ เรามาเริ่มที่ Battle Pass กันก่อนเลยดีกว่าค่ะทุกคนก็คือ สวย
แต่ตะกี้เป็น
มากๆ แล้วก็ดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลยค่ะทุกคนดูสิ นี่เราจะไปแบบรวดเร็วนะคะ เพราะว่า Battle Pass ทุกคนน่าจะเห็นหลุดกันมาบ้างแล้ว เป็นเป็น skin ของทาง Viper ค่ะตอนนี้ งูยะอุ้ยส่วนอันนี้ก็จะเป็นแบบสติกเกอร์น่ารักน่ารัก สเปรย์น่ารักน่ารักเนาะ
ไม่รู้
เฮ้ยน่ารักมากเลยอะเป็น buddy กาแฟ Brimstone ไก่ อันนี้แบบปิดตาปิดตา อย่ามาดูความลับของฉันนะ ถือว่าเขาทำออกมาได้สวย สวยขึ้นเรื่อยๆของทาง Battle Pass นะคะ อันนี้โค้ดโค้ด อันนี้น่ารักมาก เฮ้ย buddy น่ารักอ่ะ banner ก็น่ารักอ่ะ ดูสิ เป็นกระต่าย อันนี้จะเป็น Vandal นะคะ Brimstone หนูขับ แล้วก็สุดท้ายไฮไลท์ของเขาคือมีด นี่เป็นไงบ้าง เดี๋ยวเราจะใส่ไปให้ดูในเกมนะคะ แล้วก็
ฉุนได้มาก
ไปดู skin ใหม่กันเลยดีกว่า skin ใหม่เดี๋ยวจะ test ให้ดูนะคะว่าเสียงปืนเป็นยังไง แล้วก็ feeling เป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราเข้าไปทดสอบเลยดีกว่าเนาะ
เสียเสียอะไรเงี้ย
อุ้ย เต้นนี่เราก็เข้ามาห้องฝึกซ้อมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ กับตัวใหม่เนาะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาลอง skin กัน
แล้วตอนนี้มีคนเห็นปะ
นี่
ใช่เหรอไอเดี๋ยว
โหย
กูแบบฟันหน้าจออยู่
อุ้ย ยิงโดนไหมอีกเรื่องหนึ่งแต่คือเท่มาก
ไม่คือเห็นไหมตอนนี้ตอนนี้
<laughs> ยิงโดนไหมอีกเรื่องหนึ่ง ที่สำคัญเท่มาก
ตอนนี้
แล้วก็อันนี้ก๊อกนะคะไม่ใช่ก๊อกสิคลาสสิกคลาสสิก
เห็นใช่ไหม
แล้วก็จะมี ออฟ ออปเปอเรต้า โอ้โห หนักแน่น อันนี้จะเป็นส่วนของ Battle Pass นะคะทุกคนนี่ Sheriff
รู้รู้ว่าไม่เห็นแต่หมายถึง คนส่งรายชื่ออะ
อุ้ย แสงสี นี่ แฟนซี่ อืม นางงูพิษ อันนี้ Spectre ค่ะ
ปากดีจัดเลยว่ะแบบเหี้ยปากดีจริงอะ
ลืมไปเลยลืม ลืมปืนเล็กอย่างนี้ได้ยังไง
ปากดีตั้งแต่ตอนนี้ยังไม่รู้ เซย่าเซย่าแล้วไง
มีอะไรอีกอะ โอดิน
ก็เคยโดนคนตีลง
เอ้ย
แล้ว
สุดเจ๋ง
พันมึงก็บอกว่าเซย่า
โคตรเท่เลยอ่ะ ก็ ลอง skin เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะก็รู้สึกว่า ชอบ <laughs> ส่วนตัวชอบ skin อาร์ จี เอ็กซ์ อยู่แล้วเพราะว่าใช้ Vandal อยู่เนาะ
เออ
ตอนนี้ก็ มีทั้ง Vandal และ Phantom เลยเอาใจสาวก Phantom หน่อย
ถ้าอยากรู้ว่าโดนแบนอะไรโดนแบนเกมนี้เลย นะ
ยิงโดนไม่โดนอีกเรื่องหนึ่ง <laughs> เดี๋ยวเราจะไป ดู agent
มันเป็นเกมแบบว่าเหมือนเกมออฟไลน์ออฟไลน์อะจริงมีโดนแบนด้วย
Fade กันบ้างนะคะทุกคนว่า skin เป็นยังไงบ้าง สามารถ ใช้ยังไง แล้วก็ ศัตรูที่โดนจะเป็นยังไง ไปดูกันค่ะ นี่นะคะก็คือทีเด็ดของ วันนี้ก็คือมีด อาร์ จี บี เป็นไง ควงแล้วเป็นสีลุ้งด้วยนะ โคตรจะเท่ เปลี่ยนสีมีดตามที่ควง นี่ เป็นสีส้ม สีม่วง ชมพู ตามที่ควงเลยค่ะ โคตรจะเท่ ต้องไปตำนะทุกคน เก็บตังค์ซื้อ สวยมาก โอ้ย โคตรเท่ อันนี้คือท่าดึงหนังกระติก <laughs> โอ้ยเท่มากเลยทุกคน ตาสองสีด้วยนะ สีเหลืองกับสีฟ้า skill C จะปล่อยเงาดำออกไปถ้าเจอศัตรูจะแจ้งข่าวและเข้าไปกัดศัตรูทำให้ศัตรูตาบอดหูอื้อเหมือน skill Paranoia ของโอเมนเลยค่ะ บังคับได้เหมือนนกของสกาย แล้วก็ยังสามารถทำลาย skill นี้ได้อีกด้วยนะคะ skill Q เราจะเหมือนปาลูกบอลไปขังศัตรูค่ะ เมื่อโดน skill จะโดนบอด map แล้วก็บอดหู เลือดลดทันที เจ็ดสิบห้า damage และค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆค่ะ ถ้าโดน skill นี้เราจะไม่สามารถเดินออกจากบริเวณของ skill นั้นได้นะคะ skill E เมื่อเราปา skill นี้ถึงพื้น จะระบุตำแหน่งของศัตรูในระยะมองเห็นของ skill นี้ เหมือนสแกนของโซวาเลยค่ะ และยังจะมีเส้นบอกตำแหน่งของศัตรูไปเรื่อยๆอีกด้วย เป็นเวลาประมาณ สิบ วินาที skill นี้สามารถทำลายได้ค่ะ โดยการที่ยิงที่ลูกตานะคะ Ultimate จะมีแถบบอกคล้ายๆกับ skill ของ Rolling Thunder ของ Breach ค่ะ เมื่อศัตรูโดน Ultimate skill นี้จะโดนลดเลือด เจ็ดสิบห้า damage ทันที และค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนเต็มนะคะ แล้วก็จะบอดหู บอด map และยังมีเส้นบอกตำแหน่งของศัตรูอีกด้วย บอกได้เลยนะคะว่า Fade เนี่ย skill ปั่นมากๆ ไม่ว่าจะเป็นการหาตำแหน่งของศัตรูเหมือนสแกนของโซวานะคะ และยังจะมีบอร์ดแบบ Paranoia ของโอเมนอีก และยังมี skill ที่ลดเลือดคล้ายๆกับของไวเปอร์อีก Ultimate ที่มีวงกว้างเหมือน Breach อีก โอ้โห บอกเลยได้ว่าศัตรูปวดหัวตุบๆแน่ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการรีวิวในครั้งนี้ ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงอีกหนึ่งครั้งของเกม Valorant นะคะ เพราะว่ามีทั้ง Nerf Jett แล้วก็มี agent ใหม่อย่าง Fade อีกด้วย โห คือ เดือดแน่ๆ งานนี้ เพราะว่า duelist อย่าง Jett โดน nerf ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว dash ไม่ออกเลยทีเดียวเชียว แล้วยังมีตัวหาข่าวอย่าง Fade เข้ามาอีก ก็คือหนีกันไม่หวั่นไม่ไหว ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาดูรีวิวในครั้งนี้ขอบคุณมากๆเลยค่ะทุกคน แล้วก็ขอบคุณทาง Riot นะคะที่ให้ ไอ ดี มา test ก่อนใครเลยค่ะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
You should take it slow.